รินะ CGM48 ประกาศอำลาแฟนคลับ คอนเสิร์ตจบการศึกษาครั้งสำคัญ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ที่อัลตรา อารีน่า ฮอลล์ บราโว ชั้น ห้า รินะ อิซึตะ หรือที่รู้จักกันในชื่อ อิซึรินะ จาก CGM48 ได้จัดคอนเสิร์ตจบการศึกษาที่ชื่อว่า อิซึรินะ แกรดดูเอชั่น คอนเสิร์ต ทุกคน อาริกาโตะ เพื่อเป็นการอำลาแฟนคลับครั้งสุดท้ายในฐานะไอดอล หลังจากที่เธอได้ร่วมงานกับวงไอดอลมาเป็นเวลากว่า สิบห้า ปี คอนเสิร์ตนี้ไม่เพียงแต่เป็นการปิดฉากการเป็นไอดอลของรินะเท่านั้น แต่ยังเป็นการขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ได้ให้การสนับสนุนเธอมาตลอดระยะเวลานานนับสิบปี ในการแสดงครั้งนี้ รินะได้รวมตัวกับสมาชิก CGM48 ทั้งหมด ยี่สิบแปด คน เพื่อมอบประสบการณ์สุดพิเศษให้กับแฟนคลับ พร้อมด้วยแขกรับเชิญที่เซอร์ไพรส์เพื่อสร้างความประทับใจให้กับทุกคน รินะ อิซึตะ ได้สร้างประวัติศาสตร์ในวงการไอดอลด้วยการเป็นชิไฮนิน ผู้จัดการ และสมาชิกของ CGM48 ซึ่งเป็นวงไอดอลน้องสาวของ BNK48 ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ การจบการศึกษาของเธอไม่เพียงแสดงถึงการสิ้นสุดบทบาทของเธอในฐานะไอดอลเท่านั้น แต่ยังเป็นการเริ่มต้นใหม่ในการเดินทางของชีวิตในบทบาทอื่นที่เธออาจจะได้รับในอนาคตต่อไป
ผิดหวังมากมาย มีบางคืนที่หลับไปพร้อมน้ำตา จนเธอมาเปลี่ยนชีวิตฉันจึงได้เข้าใจ นี้อาจมีว่าเศร้าเสียใจ ในสุดท้ายความสุขอาจจะพบไป แต่ในนานฉันเชื่อว่าจะได้พบเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับที่ครั้งนี้ที่ผ่านมานะคะ ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกันกับทุกคนนะคะ本当にじゅうごねんかんありがとうございました。皆さんまた会いましょう。แล้วเจอกันใหม่นะ วันและที่พบกัน กับเป้าหมายที่วันสักวัน ด้วยความฝันเดียวกันในใจ 仲間はいつだってここにいる。
ฝากติดตามภาพถ่ายดีดีด้วยนะคะ